โหพี่อั๋นครับถ้าพูดถึงว่าคนรุ่นผมเวลาที่เราโตมารู้ว่ามัธยมรู้มหาลัยอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาตลอดก็คือว่าพี่อ้อยพี่ฉอดพี่อ้อยพี่ฉอดเพราะว่าเวลาเรามีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยเป็นชื่อที่ต้องนึกถึงคือพี่อ้อยพี่ฉอดสามารถช่วยเราในหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตได้
จริงเหรอว่าครั้งหนึ่งพวกพี่เคยช่วยชีวิตจูดี้ด้วย
เอาเลยเหรอคะ
เอาเลยค่ะ
จริงป่ะจริงป่ะ
จริงครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับคือพี่อ้อยกับพี่ฉอดอาจจะพูดของแกปกติอยู่แล้วแต่ว่ามันดันไปสถานการณ์ช่วงนั้นของจูดี้อย่างเงี้ย
อืม
มันดันไปเข้าล็อกพอดีกับคำพูดพี่ฉอดถ้าถ้าเป็นพี่ฉอดช่วยชีวิตเนี่ยน่าจะปีสองห้าห้าแปด
โอ้โหจำแม่นเป๊ะปีเลยอะ
ใช่แปดเก้าปีครับโอ้
อืม มันเป็นช่วงไหนในชีวิตของจูดี้อะจ๊ะตอน
เป็นช่วงที่กำลังฉุนเฉียวกับความรักครั้งที่สำคัญที่สุดและครั้งที่ยาวนานที่สุดตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็คือสิบแปดปี
อื
แต่ช่วงปีห้าแปดเนี่ยเป็นช่วงปีที่แปดที่
ม
เป็นช่วงพลุ่งพล่าน
เก้า พุ่งพล่านเราดีฟเข้าไปกับความสัมพันธ์นั้นเยอะมากและเราเอาใจเราเนี่ยเข้าไปเข้าไปผูกกับเขาเยอะเกินไปทำอะไรอ่ะเออจะไปงานนี้จะไม่เห็นบอกฉันเลย
อ่า
คนที่ใครอะที่อยู่ในจีเธออะแต่ทุกคนสองคนทำไมเธอลงคนเดียวอ่ะแล้วทำไมเธอลงรูปกลุ่ม
อื
ไม่แท็กฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะ
ม
อ๋อ
ครับมันรัดเกินไปครับพี่จนมัน อึดอัด
เครียด
เครียด
เอาจริงๆก็คือณตอนนั้นน่ะเป็นความรักที่เรา คาดหวังสูง
คำว่าความรักของผมตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเข้ามาในรายการ Club Friday เนี่ย มันคำนิยามมันคือเป็นการที่ผมรักเขาข้างเดียวนะครับ
อื
อืม
ม
ทั้งชีวิตก็ไม่เคยมีความรักที่ผมรักพี่พี่รักผมเลยเราเป็นแฟนกันนะ
แปลว่าที่นับสิบแปดปีเนี่ยคือเราคิดว่าเราเป็นแฟนเขาแต่เขาไม่ได้เป็นแฟนเรา
อย่างเดียว ไม่เคยครับหนูรักเขาข้างเดียวในทุกๆความสัมพันธ์ในความรักเอ่อที่มีมาทั้งชีวิตนะครับจนถึงวันนี้นะครับแยกอย่างชัดเจนว่าความรักส่วนความรักเซ็กส่วนเซ็กผมยังไม่เคยมีความสามารถที่จะจับความรักและเซ็กมาอยู่ด้วยกันได้เลยสักครั้งในชีวิต
อื
อ๋อเหรออืม
มมันเกิดขึ้นยังไงคะสิบแปดปีตรงนั้นคือเห็นปั๊บเราชอบเขาเลยหรือเปล่า
แน่นอนครับใน Instagram ของผมทั้งหมดเนี่ยที่ตามอยู่ สามพัน กว่าคนนี้เกือบ สามพัน คนเป็นผู้ชายและเกือบ สามพัน คนนั้นเป็นคนที่ผมชอบแล้วก็กดติดตามแล้วก็ผมเพิ่งเจอพี่ฉอดปิ๊งแรกปุ๊บผมก็บอกว่าเออ ชอบครับอ๋ออันนี้ก็คือคันเล่นด้วยเหมือนกันหนึ่งในหนึ่งใน
อ๋อ
สามพัน คนนั้นเจอก็คือขอเลยขอไอจีหน่อยได้ไหมพี่อั๋นเออ
คุณรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่เคยไม่เคยรู้จักครับ
เดินเข้าไปขอเลย
เดินไปขอเลยเขากำลังทำอะไรดีเจเป็นดีเจอยู่ก็เดินขอขอไอจีหน่อยบอกขอมาทำไมฉันชอบเธอถ้าฉันออกจากเธอไปตรงนี้แล้วฉันไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะกลับมาเธอเจอกับเธออีกหรือเปล่าเพราะนั้นขอไอจีไว้หน่อย
เขาให้
ให้แล้ว
ค่ะ
แล้วไงหลังจากนั้นก็
ก็จะพูด dialogue นี้กับทุกๆคน
ดีเอ็มเหรอ
สามพันกว่าคนนั้นก็คือผ่านไดล็อกนี้มาเท่านั้น
พูดเหมือนกันอย่างนี้หมดเลยครับ
แล้วก็คือเริ่มต้นจากการขอ ไอ จี กดติดตามแล้วคุยใน ไอ จี
ใช่ครับแต่สิบแปดปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มี ไอ จี
ค่ะ
จบมหกมาจากพิษณุโลกใช่ไหมครับก็มาเรียนคณะนิเทศในห้องก็จะมีประมาณเกือบสองร้อยคนจูดี้รู้เลยว่าจูดี้จะมีเพื่อนกี่คน ก็คือหนึ่งคนคือมันนั่นแหละครับคืออยากจะมีเขาเป็นเพื่อนอยู่คนเดียวเพราะว่ารู้สึกว่าเขาหล่อตรงสเปคสูงตี๋ขาว
อ๋อ
นั่นคือสเปคของจุด
สเปคผมครับ
เห็นบอกว่าอีกอันหนึ่งคือต้องเป็นชายแท้ด้วย
อุ๊ยใช่